One อะ two อะ three one two three กราบสวัสดีท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Facebook Channel เองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทำ คลิป YouTube คลิปอะไรนะ คลิปเล่นเกมนะครับ เกมนี้เอง ดูเงินผมนี่ครับ ผมอุตส่าห์เล่นมานานมาก โอ้โห อย่างโคตร โอ้โห นี่ผมเก็บมาเองนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย 3 รอบ พระเจ้างงกับตัวเองเนี่ย เยอะจังนะครับท่านผู้ชม ของรางวัลอย่างเยอะเลยนะครับ นี่ โอ้ย นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ นี่เรามีตังค์เยอะเกิน ก็ ทำอันนี้ก็ได้นะครับ ไปลุยกันไป อ่ะ one อ่ะ two one two three ระเบิด ตูม นี่เลยเราก็จะได้ของมาเยอะมากเลย เราต้องสุ่มมานานๆนะครับท่านผู้ชม นั่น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  นั่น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  นั่น นี่นะ ผมเงินเยอะเกินอ่ะ ไม่มีอะไรจะโม้อะครับ ท่านผู้ชม ดูเงินดิ แล้วก็ดูเพชรดิครับ เยอะเกิน เนี่ย อันนี้ก็เล่นๆนะครับ แค่มันก็ตายอยู่แล้วอ่ะ ครับท่านผู้ชม ทุกท่าน เนี่ยมีหนึ่งใช่ไหมผมว่ามีเพชรแต่ผมไม่ใช้ นะครับ แน่เข้าออกออก ของเยอะจัง ไม่ดูนะ ไอ้ผมไปลองเล่นอยู่เยอะละ นี่ครับมินิเกมฟรี ฟรีได้เงินด้วยประเด็น นะครับ เนี่ยดูเงินผมดิ ดูคอยดูเงินผมนะครับ เพิ่มขึ้น นะครับ นี่ครับ คือ มี2เกมลืมบอกไปนะครับ คลิปนี้จะมี2เกมไม่ใช่เล่นเล่นให้ดูอีกหนึ่งตาก็ได้นะครับ เราต้องไปช่วยเพื่อนของแองเจล่าให้ได้นะครับ แองเจล่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ เอ๊ ถีบมัน โอ้ยเกือบมาหัวโขกมัน อุ้ย ของเยอะมาก ฮึบปึ้ง กระโดดเลย ชิง ฮึบ ฮึบ ใครทำแบบนี้ได้บ้างครับ กระโดดแล้วก็ปลึบกระโดดเร็วๆนะครับกระโดดปึ๊บ กระโดดแล้วก็ อุ้ยอุ้ยชน เคนะครับถือว่าเยอะอยู่ นะ ใครโอ้โห ตอนนั้นผมไปถึงเส้นชัยแล้ว เงินถึงหมื่นอ่ะเป็นหมื่นเลย ไม่เอาครับ โอ้ย นี่ครับอีก เกมหนึ่งนะครับ ก็คือเกม ไหนนะ เกม นี่ นะครับ นี่ครับคือเกมนี้ครับ มันเป็นหนูแฮมสเตอร์นะมันไม่ใช่เป็นตัวตุ่นๆนะ คือหนูแฮมสเตอร์ผมชอบมาก หนูแฮมสเตอร์มันเหมือนตัวอะไรไม่รู้ น่ารักดี แต่ผมไม่ค่อยมีเงินไง อันเก่าเซรั่มมูน เซรั่มมูนเนี่ยเซรั่มมูน ถึงจันทราลายกางเกงใน นี่แบบนี้สวยดี เฮ้ย ชอบ อะ ซื้อตรงไหน ถัดไป โอเค กดไม่ได้ นี่ เก้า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  เก้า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  ผมจะไลฟ์นะครับ อ๋อ ไม่นานครับไม่นาน น้อยเดียวน้อยเดียวเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยไป อ่ะ จบตูม ขึ้นมาเลย โอ้โห ไปเลยละกัน ไปเลยละกันอุ้ยอุ้ยกระโดดข้าม ว้าวติด ว้าวว้าวไปแล้วครับ ฮึบโอ้ติด ไปแล้ว เหมือนเดิมนะครับ เจ็บเหมือนเดิมนะ อ้าว เย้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  ไปแล้วครับกระโดดหมุนตัว นี่ครับสามารถเลื่อนหน้าจอได้ โอ้โห ไหนตัวเราอ่ะ ไม่มีเลย เห็นไม่เจอ เย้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  โฆษณานี้ไวอยู่นะครับไม่ต้องข้ามแล้ว ถ้าโฆษ ไปแล้ว เพื่อผมนำสายมอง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  เอ้ย เอ้าไอ้กล้องกล้อง กล้องโอ้ my god นะครับท่านผู้ชม เอ้ย ข้ามจ้ะโอ้ พระเจ้าจัด กระโดด อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยไอ้ อย่านะเว้ย ไปอย่า ไอ้มะม่วง อย่านะเว้ย กระโดด อุ๊ย อีเอ้ย ไม่ได้ ไม่อยากชัดใจแล้ว ทีนี้ ครับ โคตรน้อยโอ๊ยเล่นด่านเดิมด้วย ไปแล้วครับ โอ้ผมชอบมากเลย ไอ้ลายนั้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ เอ๋พูดคำหยาบไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god just เหมือน just สเปซแล้วอย่าข้ามดิ อย่า อย่า อย่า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  อย่า ฮู้ ชนะแล้วครับ นี่ตัวเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอ้ย โอ้ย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  เอ้ยโคตรเสียดายแล้วโคตรเบื่อเลย ทำไมมันเร็วจังอะครับท่านผู้ชม เอ้า อันนี้ผมจะเล่นแบบ ปิดตานะครับ โอ้ปิดตาปิดตาปิดตา พัตเตอร์พัตเตอร์อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เอา ตก ไอ้ ตก ตก โอ้ ดูตัวผมดิเนี่ยตกไปแล้วเนี่ยแบนเลย เชี่ยตัวนี้สิ หายตัวหาย ตัวหายให้แจ้งความเข้าที่ลาบ ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ กินขี้อี สกปรก เธอทำอะไรฉันจะโอน ยูฮูยูฮู ยูฮูยา ยูฮูยา ยา ยูฮู ลืมกด ใครไปก่อนคนนั้นชนะครับดูตัวผมดิส้มอ่ะ ผมเป็นตัวไอ้ส้มผมเป็นตัวไอ้ส้มไอ้ส้มไอ้ส้มมันอย่าทำผิดหวังลูกลูกลูก เอ้ย เอา ไม่ต้องเอา เอา ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเพื่อนไม่ต้องมา ไม่ต้องมาขัดขวาง ฉัน ไปเลยอุ้ยอุ้ย จำตายอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ผมรอดได้ไงครับ อุ้ยไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน อย่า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  อย่าอย่า โอ้ อีกนิดเดียว โอ้คนเยอะ คนเยอะมาก ทำไมมันเยอะจังไอ้คน นู่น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 ไปแล้วไปแล้ว ยูฮู เย้ พันดาน เนี่ยตัวผมเนี่ย ไม่เหมือนใครเลยตัวเนี่ย โอ้ อย่างเร็วเลยเนาะ เฟลมากเฟลล้มเหลวโอ้ผมชอบด่านเนี้ย อ้ายขี้เกียจจังวะ มันไม่โฆษณาเยอะเกิน กระโดดปู้ นี่นะอย่าเพื่อน อย่านะ ปล่อยมองปล่อยมองนะปล่อยอะมอง อะมองอะ ตู้ อย่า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  ผมกลัวไอ้ตรงกลางมากที่สุด โอ้ย เยี่ยม อย่าอย่านี่ เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปแล้วชนะ ครับท่านผู้ชมทุก ท่านด้วย นะครับ ผมชอบดันไม่ใช่ชอบ ผมบอกเลยผมไม่อยากเป็นของรักของข้าผมไม่อยากเป็นของรักของข้า โอ้ย โอ้ย ผมจะแอบอยู่ตรงนี้แหละ อู้ อู้ฮู้อู้ฮู้อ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 ย่าอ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 ย่า ตรงนี้เลย ตรงนี้ไหมไปแล้ววิ่งอย่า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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว let's go อุ้ยอย่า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 ดิอย่า อย่าของผม มงกุฎผม เกือบ เฮ้ยเอามาเอามา เอาเว้ยเอาเว้ย ไปเลยไปเลยอุ้ยอุ้ยเอามาเอามาโอ้ย ได้เป็นพระราชาบ้า เพราะผมรอมันก่อนโอ๊ย ไอพระราชา ไอพระราชาพระราชาพระราชา อุ๊ยอุ๊ยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอไอ้ ไปดิ ผู้ผมจะรอดไหม4 3 2 1 1 1 1 1 yes yes โอ้โห กว่าจะผ่านด่านมากเลยนะครับท่านผู้ชม ผมผ่านด่านนี้โคตรยาก โหตอนนี้เหลือ8คนไม่เอาผมจะเอาด่านนี้ ไม่เอาด่านเหยียบผมถนัดด่านเหยียบมาก ไม่ อย่าเอาด่านเหยียบจัง yes ด่านเหยียบนี่คือด่านสุดท้าย นะครับท่าน ผู้ชมอาจจะเกลียดด่านอะไรรู้ไหมครับ ผมเกลียดด่านนี้มากที่สุดเลยไอ้ที่ผมเล่นไปตะเกีย ยังเหนื่อยเลย โอ้ มาเตะ วิธีเล่น ไม่ได้ช่วยอะไร อ้าว โอเค ไป นี่นะผมเซียนมากเลยนะครับ ทำไมต้องขึ้นเสียงนะเนี่ย อย่า มันค้างอ่ะ อย่างแหลกเลย นี่ผมยังอยู่ด้านบนนะครับ เฮ้เมียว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  หนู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 แฮมสเตอร์นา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  นา นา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 ผ่าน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 ด่านมากมาย ผู้ชนะ โห ผู้ชนะ ได้ของรางวัลปะ ไม่เห็นได้เลย ผู้ชนะไม่เห็นได้เลย ผู้ชนะ เราเป็นผู้ชนะเนี่ยไม่ยัง 50อ่ะ งง1 2 400เฮ้ยเกือบแล้วดิ เฮ้ย ไม่อยากใช้อ่ะ ไม่เอาเอาหน้าดีกว่า อ่าฮะ นี่ อย่างเท่ ด่านเดิมแน่เลยผมบอก มันก็ไม่เป็นด่านมันสุ่มเลือกว่าอันที่หนึ่งมันจะเป็นหรือเปล่าแต่มันไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ผมอยู่ ด่านหนึ่งนะผมอยู่ด่านอีกอันหนึ่ง โอ๊ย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  โอ้ย อ้าว อ้าว เดี๋ยวมันก็ตายนะ ว่าเราต้องกระโดดนะครับ วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดอย่ากดค้าง นะครับท่านผู้ชม วิ่งกระโดดโอ้ย เมื่อกี้กระโดดเมื่อกี้ตูดกระโดดเลยไอ้ เมื่อกี้มันชักกระตุกอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่ครับรอให้มันไปทางด้านขวา ขวาด้านขวามันจะช้ามากที่สุดนะครับแล้วก็วิ่งกระโดดมันจะเร็วมากเลย แต่ถ้าอันด้านซ้ายเราไม่รอดแน่ หรือว่าเราต้องมีพื้นที่เยอะๆนะครับห้ามมี คนมาทำนะครับ นี่ก็พอเท่านี้เหรอ โอเคแบตจะหมดละ นี่ก็พอเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่เป็นการแจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ สวัสดีจ้า